ปัญหาเนี่ย เผอิญว่า ซาโตชิ นากาโมโตะเนี่ยเป็นคนคิดใหญ่ เขาคิดโจทย์ใหญ่เขาบอกว่าต้องการ first decentralized cryptocurrency ซึ่งในอดีตนี้มีคนพยายามทำมานานมากนะ ไม่ work สักที ไม่ work เขาแก้ปัญหาไอ้นี่พวกนี้ไม่ได้เนี่ย double spending เนี่ยนะครับ ผมถึงว่ามันเป็นศิลปะมากเลยฮะถึงอยากจะเอามาเล่าให้ฟังว่า ไอ้คนคิดเนี่ย มันคิดได้เนียนมากเลย มันคิดได้แบบ amazing อ่ะ คือคนธรรมดาไม่น่าจะคิดได้คง ผมไม่รู้ว่ามัน เป็นกลุ่มคนหรือเปล่านะ แต่ว่าคิดแล้ว ตอบโจทย์ได้หมดแล้วที่สำคัญฮะ มันถือปฏิบัติได้ด้วยนะ คือสมัยก่อนเนี่ย เทคโนโลยีบางอย่างเนี่ย มันยากเกินไป นี่ขนาดว่า มันง่ายแล้วนะ ก็ยังยากนะ มันจนทำให้คนไม่ใช้อ่ะนะครับ โอเคนะครับ นี้ก็ ให้รู้ไว้ว่าเนี่ยซาโตชิ นากาโมโตะถึงกลัวคนกลางนักหนา ไม่ใช่กลัวคนกลาง เพราะว่า กลัวว่าแบงก์จะไม่ดีหรอก กลัวคนกลางแบบเนี้ย โดนแฮ็กบ้าง พูดง่าย conspiracy theory บ้างก็คือว่ารวมหัวกันนะครับ อาจทำอะไรบางอย่างที่ไม่น่ารักเนี่ย มีไม่ใช่มีนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น ถามว่า เงินดิจิตอลเนี่ย เกิดขึ้นมานานแล้วหรือยัง ต้องตอบว่านานแล้วนะ แต่เงินดิจิตอล ที่เป็นแบบ pure decentralized เนี่ย cryptocurrency เนี่ยนะ มีครั้งแรก นะครับ ก็คือว่า บางคนบอกว่าอาจารย์เงินดิจิตอลเนี่ยมันเป็นมันที่เกิดขึ้นมานานๆเนี่ย คืออะไร ปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็คงทราบนะฮะหลายๆประเทศเนี่ย พยายามที่จะ พูดง่ายๆว่าไม่ให้ใช้เงินสด ในบางประเทศเนี่ย ไปฝากเงินสดเนี่ยไปฝากที่แบงค์นะเจอค่าฝากด้วยนะ นักศึกษาคงทราบนะครับบางประเทศเนี่ยมีค่าฝากนะแทนที่เราจะได้ดอกเบี้ยใช่ไหม เงินเราหายด้วยนะ ครับ แล้วก็ พยายามให้ ทุกคนนะไม่อยากใช้ไม่ให้ใช้เงินสด นะครับไม่ว่าจะเป็นลิฟต์ ATM บ้าง พูดง่ายให้ใช้แอปอ่ะโดยเฉพาะเมืองจีนเนี่ยหนักเลยครับ ถ้าเกิดสมมุติใช้เงินที่เป็นแอปนะฮะถ้าเป็นแอปเนี่ย ได้ถูกกว่าอีกอะนะครับได้ถูกอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าอะไรฮะกลายเป็นว่า อันเนี้ยคือเงินดิจิตอลมาตั้งนานแล้ว นะครับคือเงินที่ไม่ได้เป็นกระดาษจริงๆอ่ะแล้วก็เป็นตัวเลขวิ่งไปวิ่งมาใน account อ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นแบงค์เนี่ยทำหน้าที่จริงๆแล้วก็คือจดแค่นี้นะ ว่าเงินจากไหน จากใครไปใครเท่านั้นเองนะครับแล้วมีประวัติยังไง เขาถึงเรียก ledger นะฮะ คือไม่จดได้ไหมฮะ ไม่จดนี่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายว่า ฟ้องร้องกันไม่รู้จบเลยนะ คุณป้าไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ที่เขาพยายามที่จะทำให้ คนทั้งโลกมาหันมาใช้ดิจิตอลเนี่ยก็เพราะว่าต้องการข้อมูลต้องการที่จะพูดง่ายๆถ้าพูดในแง่ดีก็คือป้องกันพวกฟอกเงินป้องกันพวกค้ายาเสพติดอะ ถ้า มองในแง่ไม่ดีก็คือว่าโดนควบคุมตรวจสอบละว่า พูดง่ายว่ามาเอามาวิเคราะห์ต่อ Big Data ต่อว่าจะทำยังไงให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามันจะรู้พฤติกรรมแล้ว นะครับ นะ โลกเราอ่ะมีคนกลางมาตลอดไม่เคยไม่มีไม่ได้บอกว่าดีไม่ดีนะครับอันนี้ต้องอุบไว้ก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วพอ อันเนี้ยพูดตอนนี้เขามีกฎหมายออกมาให้แบบ นั่นด้วยนะ ถ้าเกิดสมมติในกรณีที่ผมพูดในกรณีที่มันเกี่ยวข้องกับเอ๊ะทำไมใช้นี่ใช้เพนได้อยู่แล้ว เทียบถ้าไปแนะนำให้คนไปซื้อเซอร์อะไรพวกนี้นะครับโดนเลยนะครับตอนนี้ไม่มีกฎหมาย ต้องสอบเป็น license นะครับ งั้นผมก็ต้อง ทำไมไม่มีเพน อ่ะช่างมัน โอเค นะครับ โอเคนะครับก็จบไปเรื่องนึงนะครับซาโตชินากาโมโตะจริงๆเขาไม่ได้เกลียดโกรธคนแบงค์เท่าไหร่หรอกเขากลัว เคสประมาณว่าโดนแฮ็ก ซ้ำร้ายนะครับปัจจุบันนักศึกษาคงรู้ว่า ขนาด Bitcoin ทำขนาดนี้ยังมีคนโจมตีทุกวันเลย นะครับเพราะความว่าดิจิตอลนี่แหละมันง่าย นะครับมันง่าย นะครับมันง่ายมาก แม้จะมีคนลองดีทุกวันนะครับเหรียญทุกเหรียญก็โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติ ต้องการให้ ปลอดภัยเนี่ยก็ต้องคิดให้รอบคอบนะครับ คำถามที่สองก็คือว่าเหรียญ Bitcoin จะเป็นเหรียญเดิมตลอดชาติไหมไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราจะเจอปัญหาก็คือว่า Bitcoin เองเนี่ยเนื่องจากว่า ไอตัวราคาสินค้าเนี่ยมันไม่ลงตัวมันมีเศษแน่ พอมีเศษปุ๊บเนี่ยมันจะมีคำว่าเงินทอนครับพอเงินทอนปุ๊บเนี่ยจะได้เหรียญใหม่ครับ จะได้ primary key ตัวใหม่พูดง่ายว่าจะ เหรียญหนึ่งก็คือ ค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าจริงๆอีกเหรียญหนึ่งคือเงินทอน จะบอกว่าเหรียญก็ไม่ใช่มันเป็นเศษอะนะครับมันเป็นเศษอย่างเช่น 0 0.1 BTC อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือว่า ได้คืนมา 0.1 Bitcoin อะนะครับได้คืนมา 0.1 ซาโตชิดีกว่านะครับเพราะหน่วยเล็กสุดคือซาโตชิ นะครับ รู้สึกจะเป็น18หลักนะครับรู้สึกจะเป็นไม่ใช่หารร้อยนะครับอย่างเบิร์นบาทเนี่ย100ใช่ไหมสตังค์คือ100 100แต่รู้สึกซาโตชิจะกำหนดมา18เลเวลครับ ก็คือหารด้วย10 0 18ตัว0อ่ะ ก็คือ10เรื่อง18นะฮะ 0.0000000 ไปเรื่อยๆครับ1นะนั่นคือหน่วยเล็กสุดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงิน ถ้าเกิดเปลี่ยนมือแล้ว เหรียญนั้นก็จะกลายเป็น อีกเหรียญหนึ่งของอีกคนหนึ่งนะครับพูดง่ายไอ้เหรียญเดิมที่เรานั่นอยู่นะมันจะ mark ไว้ว่าใช้แล้ว และจะนำมากลับมาใช้อีกไม่ได้ นะครับ อันที่สามก็คือว่า ทำไมต้องมีจำนวนจำกัดนะอันนี้ผมตอบไปแล้วนะครับก็คือ ป้องกันเงินเฟ้อนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดไม่มีจำนวนจำกัดนะครับซึ่งอันนี้เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับก็คือว่า ตัว อะไรก็ตามที่มันสามารถที่จะ พอมันมีมูลค่าคนก็แห่กัน ทำอ่ะนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังว่าเหรียญอย่าง เล่นเกมเงี้ยเอาไปขายนะครับ ก็ตอนแรกก็ขายดีหรอกแต่ตอนหลังพอมันเยอะๆเข้าก็ ค่ามันก็ตกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าเหรียญหมดทำไงนะครับจะเกิดอะไรขึ้นโอ้เพิ่งเข้ามา จะเกิดอะไรขึ้นกับเหรียญหมดนะครับ อันนี้แหละครับที่ผมบอกว่ามันเป็นความชาญฉลาดของซาโตชินากาโมโตะซึ่งอันนี้ถึงอยากจะเอามาคุยให้ฟังเพราะว่า คือซาโตชินากาโมโตะเนี่ยนะครับสังเกต keyword เขานะครับ เขาต้องการให้มันเป็นเหรียญ เป็นเงินจริงๆ ที่ไม่มีใครควบคุม Let's say ว่าโอเค ตอนเนี้ยที่มันเป็นเหรียญอยู่ได้ก็เพราะว่ามันมี สิ่งที่เรียกว่า กรรมการตัดสินที่ชื่อ miner คนที่ทำ miner ซึ่งตอนนี้มี ส่วนใหญ่จะเป็น pool นะครับเป็นคนเดียวไม่ไหวแล้วนะจะเป็น pool ใหญ่ๆในโลกนี่มีเยอะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะพูดถึงไอ้ตัว cold wallet ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เขาเก็บเป็น cold wallet อีกต่างหากเขาไม่ได้เก็บอยู่ใน exchange ตลาดหลักตลาด ตราสารหรือ Bitkub อะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ คือถ้าเกิดสมมติมันหมดจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแหละครับซาโตชินากาโมโตะจึง ทำอยู่2เรื่องครับว่าคือจะทำไงให้ Bitcoin ยังอยู่หลังจากที่ไม่มีครบ21ล้านเหรียญแล้ว สมมุติออกมาหมดแล้วคือตอนนี้เอายังออกมาไม่หมดนะครับน่าจะเหลืออยู่เป็นหลัก ไม่กี่ล้านแล้วล่ะนะครับ คือ ซาโตชินากาโมโตะเนี่ย ให้ Bitcoin ออกมาเนี่ย โดยที่ เป็นรางวัลกับคนที่ เป็น miner นะครับซึ่งตอนนั้นก็แห่กัน เป็น miner เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ให้ เขียน นิยายขึ้นมาอีกเล่มหนึ่งก็คือบอกว่า ต่อไปนี้นะถ้าเกิดสมมุติว่า หนึ่งคือใครขยันใครได้อยู่แล้วล่ะนะครับได้เยอะด้วยในช่วงแรกนะครับ เพราะเนื่องจากว่าช่วงแรกเนี่ยพอค่า ใช้จ่ายมันได้คุ้มเนี่ยคนก็จะเข้ามาขุดกันเยอะแล้วก็จะเจอง่ายนะครับ พอยิ่งเจอง่ายคนยิ่งเข้ามาเยอะปุ๊บเขาจะเพิ่มความยาก พอเพิ่มความยากประเด็นเนี้ยเดี๋ยวจะกลับมาเรื่อง อย่าลืมเตือนผมนะว่าทำไมต้องยากนะครับ เราเพิ่มความยากเขาเรียก halving ก็คือค่าของ Bitcoin ทุกๆผมจำไม่ได้ทุกๆกี่ปีหรือทุกๆกี่ล้านเหรียญไม่รู้มันจะลดเหลือรางวัลจะลดเหลือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไปเรื่อยๆ นะครับลองไปหาดูเขาเรียก halving นะครับ เพื่อที่จะให้เนี่ยครับเหรียญมันหมดช้า นะครับเหรียญมันหมดช้า นะครับ แต่กระนั้นก็ตาม มันก็หมดได้ และนี่คือความชาญฉลาดของซาโตชินากาโมโตะนะเขาบอกว่า เมื่อวันที่มันหมดนะครับ เหรียญเนี้ย ก็จะ พูดง่ายๆว่า กลายเป็นเหรียญถาวรของโลกไปแล้วอะนะครับ เพราะว่าคนน่ะก็จะคนที่ถือเหรียญพวกเนี้ยมูลค่ามันเยอะนี่นะครับ ก็จะ ยังคงใช้เหรียญนี้ต่อไปนะครับคือเขากลัวว่าพอหมดเขาไปเนี่ย Bitcoin จะหายไปจากโลก นะครับ ซึ่งและที่สำคัญก็คือว่า อย่าลืมนะครับ เรายังคงต้องเสียค่าแก๊สอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จากเดิมที่เป็นคนขุดเนี่ยที่ได้ทั้งค่าขุด และค่าแก๊สเนี่ย นะครับ ก็ยังคง มีอยู่ นะครับ เพียงแต่อาจจะไม่ได้สองทาง เหมือนในอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในโลกอนาคตสมมุติว่าเหรียญหมดปุ๊บเนี่ย คนที่ต้องการให้เหรียญลงบล็อกให้เร็วเนี่ย จะต้องให้ค่ากำนัลเนี่ยที่เป็นค่าแก๊สเนี่ย เยอะสักนิดหนึ่ง ไม่งั้นเนี่ยจะไม่มีใครเป็น คน confirm ว่า คุณคือเวอร์ชันที่ถูกต้อง นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะเขาบอกว่า จะเป็น100 ปีนะเพราะตอนนี้ มันมีค่าความยากขึ้นจนกระทั่งเรียกว่าขุดเจอยากนะครับบางคนนี่เลิกขุดไปเลยด้วยซ้ำเพราะค่าไฟไม่คุ้มอย่างเงี้ยนะครับ